เอ้ย กูมึงงออะไรแท้เนาะ แก่อีกทีละเนาะ หั่นน่ะเนาะ เฮ้ย บักเฒ่า ห่ามึงเอ้ย บัดยามกูขอเงินไปซื้อแนวกินเนี่ย
โอ๊ย บ่มี ฮ้อนท้องวาบวาบ
บัดยามเขาส่งของมานี่ ส่งหยังกะดิกะเดี้ยแท้ ก็ยังว่าเงินบ่มี
เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่า
เฮ้ย บักเจ้าของสิแตกบ่เว้น บ่เว้น บ่เว้นแต่ละมื้อ
จักหน่อยก่อน
ทุกมื้อทุกเว็นมันสั่งบ่แข็งแท้ ตับมันนี่ เฮ้ย มึงงึดหลายฉะนั้น เบิ่งสิจัดการมึงบัดนี้ อีหลีวะ อ้าว เฒ่า โอ้
เอ้า เฒ่า เจ้าไปหยังมา
ย่างเล่น
บ่ อารมณ์ดีแท้
กึบติ
กึบละเฒ่าเอ้ย แดดร่มลมตกแล้ว
คือได้กึบซุมื้อซุมื้อแท้
เอ้า
คือสิอารมณ์ดีเนาะ บรรยากาศดีในนั่งกึบเนี่ยเนาะ
ก็เงินเก็บไว้ล่ะ
เอ้า
ยัง
โอ้
ยังเฒ่า
มีฮอดเงินเก็บไว้
เอ้า ก็เจ้าให้ข่อยมื้อละ 5 ละ 10 ข่อยเก็บไว้ พอได้แก้ได้ถอน
อ้าว เฒ่า บัดใดบ่มีกับแกล้มตัวนี้ คือบ่ไปเอากับแกล้มมากิน
เอ้า เจ้ามีกับแกล้มติเฒ่า
ข่อยทอดลูกชิ้นไว้ในตู้น่ะแหม
เอ้า เจ้าคือบ่บอกข่อย
เอ้า ข่อยก็บ่รู้เนาะว่าเจ้าสิมากึบมากับอยู่นี่ ไปเอาเถอะแม่
โอ้ย คันรู้มีกับแกล้มก็แจ๋วแล้วเนาะ แบบนี้เนาะ
อยู่ในตู้เขาเด้อ
เฝ้าไว้เด้อ เฝ้าไว้เด้อ
เออ โอเค ไปโลด
หากับแกล้มจะเข้ากัน
ไป
โอ้ คือดีแท้ว่าเมียนี่แหม
บักเฒ่า บักห่ามึง กูมาสูนมาซังมึงยังแท้ มึงอย่าคิดว่ามึงสิได้กินอีกต่อไป เอาถิ่มให้เบิด มึงเอ้ย มึงเถอะ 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 ยามกูขออะ บ่มี แพงไว้แนวนี้แหละเนาะ มันจังบ่มีนี่ เท่าใดล่ะวันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหลาย ส่ำใดล่ะ อ้าว เท่านี้แหละ มันสิบ่เนียนวะ โอ้ย เอา นั่น เออ นั่นล่ะ อุ้ย บ่จุ บ่ฮู้จัก ไปเอามากิน
เจ้าถือหยังเฒ่า
ฮะ
เจ้าถือหยัง
บ่ได้ถือหยัง
บ่ โอ้ แจ๋วเลยวะ มาแม่
ข่อยฮ้อน
กินนำกัน
กินซะเด้อเฒ่า
เออ
ข่อยบ่อยากจะกินดอก ข่อยเข้าบ้านก็เด้อ ข่อยฮ้อนหลาย
เอ้า
ฮ้อน
ฮ้อน เอ้า
ย่างรอมา มันฮ้อน
ไป ไป ไปหาล้างถ้วย
กินโลด กินให้มันเบิดโลดเด้อน่ะ กับแกล้มน่ะ บ่ต้องจ่งไว้ท่าข่อยดอก
เจ้าบ่กินแม่นบ่
บ่
ข่อยกินเบิดเด้คั่น
อู้ ตามสบาย
ไป ไป ไปคั่น ล้างถ้วยเด้อ ถูเฮือนพร้อม
จ้า โอเค กินให้แซ่บๆ เด้อเฒ่า
มื้อนี้เมียคือน่ารักแท้วะ โอ้ย เมียก็น่าฮักมื้อนี้ บรรยากาศก็เป็นใจ กับแกล้มก็มี <laughs> บักสองสาวก็เจ๋ง <laughs> ผู้ใดสิมีเมียดีคือบักสมเพียงล่ะเนี่ย เอ้า เอ้า คือเป็นจังซี่ โอ้ย อีเฒ่าเอ้ย ไปไสล่ะ โอ้ย มาลักเทเหล้ากูถิ่มตัวนี้แหม มึงมาเดี๋ยวนี้เลย ไปไสวะ